จะลืมบ่
บ่ลืม
ท่านี่แหม่ ท่าเนี่ย
<laughs> เอาละสูพอแล้ว เจ้าสาวสิให้แล้วเนี่ย
ท่าเนี่ย
ได้กี่ร้อยลูก เอา
ห่วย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 
มวยพิธีกรติ
บ่ปั่น บ่ปั่นเลยตัวนี่เนาะ
บ่ปั่นไปเลยไหม
เออ
ค่าประกาศให้ก็บ่ให้จักร้อยเนาะ ขี้ไล่แท้ลูกผู้ใดวะ
ลูกพ่อลูกแม่มันละ
มันคือพอเลยเนาะ
เออ
อยากเห็นหน้าพอมันนี่เป็นไง
พอมันเขาว่ารอรอเด้
รออยู่แต่หักซัวนะ
ช่วยบ่
ซัว ร้อยแต่น้องเมีย
สิบอกลูกเสนดอก
วางไหน
ต่อไปบ่ต้องถามแม่บ่ต้องถามหาแม่
ถามหาไผบัดนี้
กูได้ไม่แล้ว
<laughs> เปลี่ยนเพลงใหม่กัน เปลี่ยนเพลงใหม่สาหรอวะ
ฮะ
แต่งใหม่แต่งให้มันใหม่
อ๋อ
เออ
ได้แม่ใหม่แล้ว
เออได้ใหม่แล้ว ถามหาสิผิดกันเบิดมือเบิดเว้นนี่ ห้องหายหายังกระดอกกระเดียกระเดติ
เบิ่ง
<laughs> เอาบัดนี้เข้าสู่พิธีการก็เนาะไอ้
มีพิธีการอีกอยู่
มีตัวสัมภาษณ์เจ้าตัวบัดนี้
โอ้ยแนวข่อย
ยังเหรอสัมภาษณ์ก่อนดิบัดนี้
แนวบ่เคยแต่งงานนะมันก็ตื่นเนาะ
นอนบ่หลับจะขึ้นบ่
สี่คืนเนาะข่อยนอนบ่หลับ
โอ้
ข่อยว่าเห็นหน้าเจ้าสาวสิเฮ็ดจังไดเนาะซั่นดอก
เพ้ออยู่ติละเมอ ขึ้นยากเด้สิเขาห้อง
ให้กูอาจารย์เชษฐ์ไหม
<laughs> ข่อยอยากฮู้อยู่เด้เจ้าสาวเขาฝันจังใดจังได้เจ้าเป็นผัวเนี่ยข่อยอยากฮู้อยู่
ฮะ
เขาฝันหยังนะ เขาฝันอีหยังเขาจังได้เจ้าเป็นผัวจังได้เขาฝันจังใดซั่น
มันฝันเห็นลูกแก้วลอยมาโอ้ยว่าซั่นองค์ลงองค์ลงมา
ลูกแก้วหรือลูกโป่งสวรรค์ ลูกแก้วยังเป็นร้อยองค์ลงเนี่ย
ตื่นขึ้นมาเห็นข่อยเลย
อยู่ท่าใด
ฮะ
อยู่ท่าใด
ไปใส่เบ็ดพ่อกัน
ใส่เบ็ดพ่อกัน โอ้ยเดี๋ยวจะเฝ้าจะ
เขาไปใส่ข่อยไปลัก
ไปลักเบ็ดเขาอะ <laughs> เป็นจังได
ตกหลังใดบ่ถือหักแม่มันถิ่มเลย พ่อหนิงหน่องเป็นผู้พาเฮ็ด
<laughs>
เห็นนี่แม่มากมันนี่ข่อยอดน้ำตาออกบ่ได้ขึ้นฮอดอีพ่อ
นี่ คือฮอดเพิ่นหยัง
เอา
คือฮอดก็ไปหาเราตัว
บ่มีค่ารถ
คือว่าคือฮอดผู้นั้นคือฮอดผู้นี้คือฮอด
ถ่ายเรามา
คือฮอดพรชักคือฮอดผู้นั้นผู้นี้อยู่
อาจารย์พรศักดิ์ก็เป้าหมายแรกก็ตั้งเป้าไว้ว่า
สิไปนำเล่า
พรศักดิ์ส่องแสงบ่
โอ้
สิเอาเรามาร้องเพลง
โอ้
แล้วพันติดต่อบ่ได้เท่าเดียวนี่
เอ้า
ติดต่อพี่พรชัยผู้เพิ่นหมู่กันก็เราก็ติดต่อบ่ได้คือกัน
พี่พรศักดิ์เล่าไปแล้ว ต่อไปกับพี่พรชัย บ่ไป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  บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ไปตั้งแต่แรกๆพี่พรชัยนี่เป็นผู้พาหมู่ไปหลายคน
นะ
ค่อยก็ไปล่าสุด
สายันกับแมน สายันกับแมน พรศักดิ์ยอดรักกับแมน
มีแต่เสี่ยวเพิ่น
<laughs> แต่เสียวเพิ่น เดี๋ยวไอ้
งานแต่งเพิ่นข่อยไปแล้ว
บ่
แต่ว่าซุ่มไปน้ำกันตายเกือบหมดหรอ
แต่งแล้วบ่ เหลือแต่เจ้านี่ติ
พอหนิงหนอง อาจารย์ยอดรัก
ครับ
สายันสัญญาพรศักดิ์สองแสงที่ไปงานมือนั่นค่อยจำได้หลายคนอยู่เหลือข่อยนี่ล่ะ
จักน้อยก็ไปแล้วเจ้า
อาจารย์ใหญ่หน้ายาน ตอนนี้ล่ะ ไปมือนั่น
<laughs> นี่เราสิไปแล้วเราสิเมื่อ
ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ใจนายานด้วย เอาเจ้าสาวขึ้นทั้งเวทีเร็วบัดนี้จะได้เชิญพิธีกรเพิ่นขึ้นมานะครับดำเนินการให้แล้วตัวเนาะ
ขอบคุณทุกหม่องทุกบอนพี่เฒ่าอีสานเจ้าของปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวอยู่ทางนี้
ครับผม โอ้อันที่เมียเจ้าใส่ตำบักหุ่งเบิดขวดบ่
แมน ทางพุ่นพี่สาวน้อยเมืองสว่างเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง
โอ้ ครับผม เออ อันนั้นก็มี
อาจารย์ ฮะ
เจ้าคือมาเฮ็ดจังซี่ เจ้าคือหนีมาแต่งงานอยู่สองคน เจ้าลืมเถียงหน้าหน่อยเฮาติ
ฮะ
กระตอบหน่อยแหม
บ่ลืมแต่ว่าจะเฝ้าตอนนี้ต่อ
เอามันบ่ได้ เห็นบ่เนี่ยเจะหนีมาแต่งอยู่สองคนนี่บ่
ก็อยากแต่งเหมือนอยู่มันเฮ็ดบ่ได้
มันเฮ็ดได้เจ้าคือบ่เฮ็ด
เฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้
ได้กลับมานอนลง
เจ้านี่เว้าง่ายเนาะ เจ้าลืมบ่
บ่ลืม
ท่านี่แหม ท่าเนี่ย
<laughs> เอาละสูพอแล้ว เจ้าสาวสิให้แล้วเนี่ย
ท่าเนี่ย เจ้าเคยจังซี่เดี๋ยวเอา
เอาอีหลีตัวนี้
มึงเบิ่งหน้าเอื่อยกูก่อน
<laughs> โอ้
เจ้าว่าเจ้า
สุเขามาในงานได้จังไหนวะใส่สุดนี่ไหม
ร้อยเศร้า ร้อยทั้งเศร้าร้อยทั้งแรง
แม่น
ทั้งน้องเมียเจ้าเนี่ยทั้งน้องเมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ร้อย
บอกพนักงานเปิดห้องเพิ่มเนี่ย
แยกของไหว้
เจ้าสิรับผิดชอบจังไดเนี่ย
นะ สิ
เรายังบ่ทันได้หูเลยค่ะ
เออ
ฮะ
เรายังบ่ทันได้หูเลย
เนี่ย
บ่
อ่า
ไปสามคนไปน้ำกัน
เฮ้ย น้องเมียข่อยกับแม่น เอาสวดๆให้น้องเมียพี่น้องครับมาเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับละครปีไอน้องเมีย
อย่าหายเด้อเอ้ย
ช่องสายัณห์วันรุ่งช่องแพรวพราวสาวอีสานฮะ
น้องเมียน้องเมีย
สัมผัสเจ้าสาวเนี่ยค่ะ แม่ รู้สึกยังไง
อยู่บนเวทีอย่าเรียกแม่ได้ไหม
อ๋อโอเคค่ะ
พี่ฝนสุดตัวเนาะโอ้
เอาไหมนะคะ ตัดออกตัดออกเด้อตัดออก พี่ฝนคะ
เออ
พี่ฝนรู้สึกยังไงคะกับวันนี้
ตกใจที่มึงสองคนโผล่เข้ามานี่แหละ
อันนี้ไม่ได้บอกเด้อพี่น้องเด้อ
อัน
ไม่ได้บอกเจ้าสาว
พร้อมหรือยัง
กูพร้อมแต่มึงเดินเข้ามาแล้ว
เจ้าสิเอาบังซ้ายหรือว่าบังขวา
โอ้ยเศร้าในนี่ก็ได้ ยังจะเอาอีกอยู่นี่
อายอกอายอก อัน กา
เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ย
กะค่อยๆเฮ็ดเด้อมื้อแลงน่ะอย่าเฮ็ดแห้งหลายเสียงเตียงมันดังข่อยนอนบ่ได้
ยากอย่างน้องเขานี่ก็ได้
พอมึงซ้อมฟังกูสมือตัวนี้
เปลี่ยนไม่แล้ว เปลี่ยนเตียงแล้ว
บ่ได้ซ้อมแต่มันอยู่เบิดคืนเนี่ยอยู่จังซี่ผู้ใดมันสิไปนอนได้อ๋อ
มึงก็จอบฟังดีเนาะ
บ่ได้จอบมันได้ยินเอง
สู้ก็ไปจอบเบิ้งปานนั้นเด้
ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือการแสดงที่ดีมากเลย
แสดงยังไงอีหลีนี่แล้ว
เนียนมากนะจ๊ะเนียนมาก สุดยอดตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วน่ารักค่ะ
ฝากด้วยนะคะเพลง
อันนี้ยังไม่มีคู่ ปฏิเสธให้สองคนนี่ไปหาเอาดอกไม้ไปลงไปเสียเจ้าสาวโยนช่อดอกไม้นะครับ
จ้า เอาอย่าฝ่าฝากช่องก่อน
เชิญคนโสดนะฮะ
ทุกมือนี่กะเฮ็ดงานอยู่ซ่องเด้อค่ะ
ฮะ ซ่องเลยวะ จักบาท
เอา ช่อง
ซ่องหยัง
สายัณห์วันรุ่ง
โอ้
แพรวพราวสาวอีสาน
ซ่อง YouTube ดิ
แม่น
เอาโฆษณาหลายๆสูมันจะได้เบิ่ง
มังวัวชาแนลแล้วก็อีกช่องหนึงนะคะอีสานสตอรี่นะคะก็ฝากให้กำลังใจน้องๆนำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
บอกปานกูเป็นเจ้าของช่องวะนี่ไหม ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เพิ่นโยนดอกไม้ก่อน
ไอ้ เนี่ย
เอา สิอันคุณมนทิลาสิเอาติ โอ้ย ได้สิเอาบ่ ได้สิเอาสายัน ไปยันลงไปเลยเจ้า
ฮะ
ลงไป
ไป อย่างน้อบ่
ฮะ
เนาะ
โอ้คนโสดคนเดียวบ่ บ่ให้ผู้อื่นญาติเล่นบ่นี่
บ่ ขึ้นมานี่สักคนยังเอา เอา
เอานี่แม่ฮะ
นี่
ป้าโทษ บ่มีไม่มีงานไหนนะคะ ที่เข้ามาแบบว่าเอาดอกไม้จากมือเจ้าสาวนี่บ่มีบ่มีมีนี่เนี่ย
โอ้เสียหายเลยติครับ
ให้
เอาให้ข่อยซะ
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่ คันเฮ็ดเป็นเนี่ยเมียหลวงนี่เอาให้เมียน้อย
โอ้
คันเฮ็ดบ่เป็นมันสิออกข่าว
ข้าวช่องไหน ข้าวช่องไหน
ช่อง83กับช่อง79
ว้าย เสียแม็ก
ทองทีวี
สมัครได้สมัคร
โอ้ยบ่ได้อันนี้นะมั่วกัน
บ่
บอกแล้วกันจะเป็นเมียน้อยเขาอันขอเป็นเมียน้อยแบบมีศักดิ์ศรีดิ
คือว่ามีศักดิ์ศรี
นี่แล้วผู้ใดศักดิ์ศรี
โอ้โอ้ย อันนี้สักลาย
นะน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยอุ้ยไอ้มันเจ้าบ่ลงทุนตีเดียวนี่
ฮะลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
ลงได้เท่านี้
อันนี้ตีเขาอันนี้เอาเมียเฮี้ยนได้บ่นี่
ยังบ่ทันพ่อยังยืมธกสใส่อีกอยู่
นี่บอกแล้วนะคะ ทุกคน
มาอีกแล้วน้องเมียอีก
ใช่
นั่น
ผู้ใดอีก
น้องเมีย
นะ บอกแล้วถ้าเราเป็นเมียเนาะเป็นเมียนี่ยาไอ้
น้องวุ้นเส้น
อุ้ยคนละเฮ็ดหันมาคนละก็ว่ามันยายเพี้ยน
เป็นเมียน้อยเขาพี่ไอ้
ลงส่ง ลงส่วนแม็กเบ้าแม็กคอยลงนะ คอยบอกเลยเวลาเขาสิไปเป็นเมียหน่อยเขาต้องไปบอกกับเมียหลวงดีๆเด้เนาะเขาต้องเอาเว้าใจดีๆเมียว่าคะแม่ วิแม่คือบ่ปากคือบ่เตรียมไว้ทำอยู่เฮียน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือเต้นบ่ ไม่เจอเมียหน่อยใจกล้าเนาะ
เหมาะสมเป็นเมียน้อยเหรอเสียงชัด
แรง แรง แรง
ถึงสิมาก่อนเฮาก็เป็นน้อยก็ได้บ่เป็นหยังเมียน้อยเนี่ยถ้าใครเป็นเมียน้อยนี่ผัวรักผัวหลง นี่เลย เพราะว่า
เจ้าคือบ่เอาเมียน้อยแต่
อย่าปาก ผู้ใหญ่บ้านมันเดือดร้อนฮอดเจ้าเด้
อย่าไปบอกเขายังเอาเรื่องดีอยู่ อย่าเด้ เนาะแม่ เอาละวันนี้นะคะ ขออวยพรหน่อยเนาะนะคะพี่สายัณห์นะคะเป็นผู้ที่ทำให้มนทิลามีวันนี้ก็ว่าได้นะคะเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะ เหตุให้มนทิลามีเกตเพชรวันนี้ได้ก็พี่สายัณห์วันรุ่งเนาะนะคะ ไปไซกับลืมกันบ่ได้นะคะหากแพงนะคะสำหรับพี่สายัณห์วันรุ่งเนาะ นะคะเป็นผู้ชายที่มีบุญคุณน้ำมนทิลาเหลือหลายนะคะบางท่านก็ยังไม่รู้จักเนาะว่าเฮารู้จักกันได้จังได <laughs> แต่จริงๆน่ะว่ามันอายกับน้องหรอกอาย บอกคนเป็นคำตรง
บอกไปตามตรงเร็วไปเลย
<laughs> น่ารักนะคะยังใดก็เหมือนเดิมนะคะพี่ชายนะคะอันนี้บางหลายๆท่านก็จะบ่ค่อยบ่รู้นะคะที่มาที่ไปของเฮานะคะมีสายัณห์มือนี้ได้มีมนทิลามือนี้ได้ก็มีพอพี่สายัณห์วันรุ่งนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะของความสำเร็จของมนทิลาเนาะอ้ายเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็แสดงความยินดีกับอ้ายเฮานำนะคะก็ขอให้ บ่ต้องแก้ตัวงานหน้าเด้ออ้ายเด้อเอางานนี้เอา
งานเดียวนี่ละพอแล้ว
บ่หันคือบ่วาจั่งซี้ซะ
แม่นอยู่ดอก
<laughs> คือบ่ได้บอกกับเฮาจังซี่เนาะ
แม่นครับ
อาจารย์เชษฐ์บุญเราจังสิแก้ไหม
ใส่เช อันเลี้ยวไอ้อันเมียเจ้าบ่ร้องเพลงแหม ฮะ นั่นแหมอันน้อยๆคือบอกเขาโพดสะลอยนั่นแหม ละ ตัวร้องหมอลำซิ่งเด้อปาง
น้องปาง
อู้บัก800,000เลย เนาะฮะ
อันนั้นน้องสาว
นั่นเสียงดีแห้งแหมไทยบ้านทีวีติดต่อแล้ว อย่าไปอยู่นำด้านสันติภาพหั่น
เอ้า
<laughs> 66ก็บ่ต้องไปอยู่ มาไทยบ้านทีวีจ้า
สาวน้อย
แม่นบ่
กำลังเปิดอีกช่องนึง
อันนั้นก็ช่องนึงได้น่ะนะ ไอ้สว่างแดนดินนี่เล่าผู้เดียวแล้วสิบอกให้นะคะขายเครื่องอีกก็เก่งแต่สู่เกตเพชรบ่ได้ ไม่อยู่กับผู้ใดผู้นั้นชนะ <laughs> แม่นบ่หมอลำ หมอลำหยังก่อนหมอลำหยังก่อน
จำลอง
หมอลำจำลองลิ้นเงิน
โอ้เนาะ อ๋อ
เห็นบ่จำบ่ซื้อบ่ได้จำได้แต่นามสกุลนะคะวันนี้นะคะขอบคุณไอพีหลายๆนะคะ นะคะสวัสดีนะคะพี่พวงลดาด้วยนะคะ สวัสดีคนสวยเห็นย่ำใดก็สวยตลอดนะคะเราบ่รู้จักข่อยข่อยรู้จักเราเราคนดัง <laughs> นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณบทกีฬาด้วยนะฮะ เอาอันนี้เอาเลยดิ
เอาเดี๋ยวขอไทยกัน
อ๋อไทยเดียวกัน
ขอไทยเดียวกัน
เอาไทยเดียวกันเอามาบัดนี้สาวๆมารับช่อดอกไม้เร็ว
มา มาผู้สาวมา
ผู้ใดเป็นสาวเด้อ
ตอนนี้สาวๆนะคะ
น้องน้ำ
น้องวุ้นเส้นน้องจินน้องเนิร์ดนะคะ
มันมามันอยากได้ผัวไหมล่ะ มาถาหาผู้ใดครับได้
จะรอรับดอกไม้
เอามีสามตัวนี่ตัว
3-4 ตัวคนแล้ว
ใช่ล่ะ เอามาแต่แม่ผู้ใดยังบ่ได้ผัวนี่ไหม
มาแม่ยายยายก้อยมาแม่
พูดพวกมือไวๆพูดว่าใช่ล่ะโอ้นั่นบ่
เออ สาวนั่น
ตัว
มากับสาวก้อย
ตัวผู้อื่นบาปเด้อ เอามาเร็ว
หนึ่ง
สามคนได้ไหม ผู้ใดจะได้ผัวกัน
สงสัยอีสูงสูงกว่าหมู่นี่แหละมันสิได้แต่ง
<laughs> เอาหันหลัง เอาทางหลังเด้อ เดี๋ยวสินับเด้อ นับ1ถึง 1,000เด้อ หนึ่ง สอง สาม ซุ่มนั่นขาของกันแล้ว เอาหนึ่ง สอง สาม โอ้ ปานลิงขาวลูกทอเลยเนี่ย
แกล้งน้อง
อ่ะหนึ่ง สอง สาม อุ้ย
พี่น้องนะจ๊ะ ตอนนี้รับนะจ๊ะ ใครอยากจะรับอยากจะรวยอยากจะมีผัววันนี้ ขอให้รับให้ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้ที่ปลูกเสกมาแล้ว
โอ้
จับปุ๊บได้ผัวปั๊บเลยนะจ๊ะ
โอ้
ถ้ายังหาไม่ได้มาหาข่อยเด้อ
วันนี้ช่อหนึ่ง 100 เราไม่ขาย 200 ก็ไม่ขาย
ดอกไม้นี้เราไปปลูกเสกมาแล้ว 999 บาท แต่วันนี้ไม่ขายนะจ๊ะ
ไม่ขายแล้วมาโชว์ทำไมล่ะครับ
99 บาทพอนะ ให้บูชา
ขอให้บูชา 99 บาท เอามาเลยคุณพี่ครับ
จับขึ้นมาแล้ว ว่าถิ่มเธอนี่นี่
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย น้องเมียพยาบาลเอาไปแล้ว
สิบ่ได้กับพี่อ้ายสิบ่ได้ ยาวทำไมพี่น้อง ยาวทำไม
ขอให้มีผัวได้ล่ะเด้อ อันยังหาบ่ทันได้มาหากูนี่นะ
อีก 10 ปีเด้อค่ะ เจ้ามื้อแลงก็สิไปหาเจ้าก่อนล่ะ ไปให้เจ้าลอยก่อน อย่าบอกเอื้อยเด้อ โอเคบ่
เฮ้ย พี่อ้ายอยู่พี่ ใส่จักบาทซะบ่เนี่ย
อีนี่หลงพี่อ้ายแล้ว
มักเลยบอกของมันหน่อย ของใหญ่ๆ กูรู้อยู่ กูมัก สิเว้ายังไงวะเนี่ย พอแล้วบ่ บ่ร้องเพลงบ่ เจ้าบ่ร้องบ่
ฮะ
เจ้าบ่ร้องเพลงติ
ไว้เป็นนักร้องเลยครับ ให้ร้องนะครับ
แม่นบ่ อาจารย์บ่ต้องร้องดอก ร้องหาเส้นแตกยังร้องมาจนเฒ่าแล้ว ให้ผู้อื่นร้อง ลงไป จัดงานก็บอกว่าให้จัดอยู่บ้าน มาจัดงานอยู่โรงแรมนี่ มักเสียเงินเลยบ่
เซ็น
ไป บัดเนี่ย ผู้ใดสิขึ้นมาร้องเพลงบัดนี้ อ่ะ